สวัสดีครับ ช่วยฝากกดติดตาม ช่องรถมือสองเชียงใหม่เชียงรายด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถมาใหม่ วันนี้เรามาพบกับ โตโยต้า วีโก้ คันนี้เป็นหัวเดี่ยวนะครับ เครื่อง สามพัน รถคันนี้เป็นปี สี่เจ็ด ราคาที่เจ้าของตั้งไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท รถอยู่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สนใจรายละเอียดก็ติดต่อสอบถามทางเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นไว้ให้ตอนท้ายนะครับ